ท่านผู้ชมครับครั้งนี้เราจะพักไว้ก่อนเราจะพาพี่ที่รักนักชมพบกับพระเอกในใจท่านผู้ชมพระเอกที่ท่านผู้ชมให้การต้อนรับลูกของท่านร้านของคุณขอเสียงปรบมือดังต้อนรับพระเอกลูกกบเสียงหวานรับบทบาทเป็น เจ้าไพวันเด็กวัด
ติดตามไปด้วยสามดาวตลกคู่ใจ ติดคนแรกน้องโอ๊ตชวนชม ติดตามไปด้วยคู่แข่งของน้องเอรักแท้ น้องเอรักเขา โอนไวครับ
ใครปรบมือรวยๆครับ
ติดตามไปด้วย น้องอ้นนพนันจงอางขาว ระเบิดความฮากับสามดาวตลกครับ
อะไร
เฮ้ยอะอะไรอะเอ
ทำไมอ่ะ
หายเล่นให้เล่นดีๆหน่อยดิจิบหายลิเกสองคืนนะเนี่ยมึงเล่นอะไรของมึงเนี่ย
ก็เข้าใจไงก็กูลิเกวงกว้างกูผิดอะไรล่ะ
ลิเกวงกว้างจิบหายตีกว้างกว่ามืออีกมึงอะ
ก็กูลิเกวงกว้าง
ลำลำไม่ดีหน่อย
กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวย้ายไปเล่นคณะสองแม่ง
เฮ้ย เล่นคณะนี้ก่อน
จะเหรอ
กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่
อ้าวลงไม่ดีเรื่องอะไรอะ
มึงเห็นปะล่ะ
ทำไม
ไอ้เหี้ยเขาใส่ชุดใหม่อีกแล้วเนี่ย
เอา กบใส่ชุดใหม่มันเกี่ยวอะไรกับพี่เรา
น้ำตาพวกกูทั้งนั้นน่ะ
แหม
ช่วยจังงานเนี่ยช่วยจัง
น้ำตา
เออ
เดี๋ยวนู่นก็งานช่วยเดี๋ยวงานนู่นก็งานช่วยไอ้นี่ก็งานช่วย
ก็งานช่วยจริงๆ
ใช่
กูรู้จักเขาเหรอกูช่วยเขาเนี่ย
เดี๋ยว
ไอ
เหี้ย
เอาพ่อแก่มาให้มีพ่อแก่เยอะมากเลยเดี๋ยวเอามาให้เอาพ่อแก่
ไอ
เอาอะไรนะ
มาให้ พ่อแก่
พ่อแก่ไม่เอาเอาหิ้งเลยไหมทุกวันนี้พ่อแก่ล้นบ้านหมดแล้ว
เฮ้ยเอเอาเหอะพ่อแก่เอาเหอะ
เอาไปใส่พ่อแก่ใช่ไหม
ทำไมอ่ะ
เวลาไม่มีกับข้าวกินพ่อแก่ฟันผุดีหมาอร่อย
เดี๋ยวบ้าไง
เคี้ยวอร่อยดีกบ
จ๋า
แต่งตัวสวยเนาะ
จ้า
จากใจเลยนะตั้งแต่แต่งหน้ายังไม่ได้คุยกันเลยถามจากใจแล้วตอบจากใจ
ตอบได้เลยจ้า
งานนี้เต็มไหม
อืม ไม่เห็นแล้ววงเล็บงานช่วย
อะไรนะ
วงเล็บงานช่วย
รู้จักเขาเหรอ
เนี่ยมึงก็ถามเหมือนกูนั่นแหละ
ก็นี่วันนี้รู้จักแล้วไง วันนี้รู้จักแล้ว
เหรอ
รู้จักแล้ว
กูก็มาถึงกูก็จะเดินหาเจ้าภาพไง
ว่าไง
หิวข้าวอ่ะ
หืม
ก็เลยไปตักข้าวกินเลยกูก็กินที่ศาลาเนี่ยตักปุ๊บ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 โอ้โหพอกินปุ๊บมองป้ายงานกูอยากจะออกมาเลยอ่ะ
ทำไมวะ
ไอ้เหี้ยแดกคนละงาน
ไม่เคยกินงานหลวงพ่อเหรอ
ศาลาใครก็ไม่รู้เขาสวด
มึงที่หลังดูก่อนสิ
เขาสวดศพเหมือนกันกูว่าหลวงพ่อทำไมผมยาวยันเข่าเลย
บ้าไปพูดยังไง
กูก็
มึงไม่ดูป้ายให้ดีละไอเด็กเหี้ย
กูก็นึกว่าหลวงพ่อเขาใช้เติมป๊อกเทเห็นผมยาว
พระเจ้า
มึงจะบ้าไง
ก็ไม่รู้คนละงานกัน
พอแล้วพอแล้ว
ครับฮะ
พอแล้ว
ทำไมอ่ะ
ให้เฮียนี่เขาร้องก่อน
หัวหน้านะ
ให้ให้อาเฮียเนี่ยเขาร้องก่อน
เออ
ใช่
ลาดนิเกิงเออ
ราชนิเกิง
นานๆจะได้ชมทีนะแม่นะ ก็ชมกันไปเรื่อยๆแม่จ๋า
สวัสดีน้องแปงไม้หอมด้วย
ลิเกนพรัตน์ เดี๋ยวก๊อฟมาพรุ่งนี้
ลูกกบมา รำร้องที่สายของเพียงครั้งกราบผู้ชม ที่นั่งกันตรงนี้
โอ้โห หวานเหลือเกิน เบาหวานจะแดกอยู่แล้วเราเนี่ย
พระเอกเสียงหวาน
ท่านที่มาดู ทุกผู้ใจดี ฝากชื่อลูกกบนี้กันสักคน บุญไม่เชิด เกิดกีดกัน ชีวิต ไพรวันดังว่า เขาหาว่าตอมตายขัดใจเพราะตา พลายประมา มองมน รวยเป็นคน แต่จนเป็นหมา
หมาชี้ทางนู้นเอชิบหาย
นี่แหละ คุณค่า ของคน
ตลกออก
ร้องดังๆลูกร้องดังๆเพราะว่าวันนี้แฟนคลับของบ้านสีชมพูเข้ามาร้องดังๆเลย
ใช่
ร้องดังๆเลย
จ้าร้องดังๆเลย
ตลกออกแล้วนะ
เอาให้กังวานให้แบบคนสองสามร้อยคนได้ยินเราเลยให้เสียงจะจัดให้เหมือนเอรักแท้ร้องไปเลย
ได้ครับผม ตลกออกแล้วนะ
ร้องดังๆลูกร้องดังๆเพราะว่า
โถไอ้เหี้ย
โอ้ โห
เอ
อะไรเนี่ยอะไรเนี่ย
ฮะ
คิ้วยังอยู่ไหมเนี่ย
อยู่ดิ
หา
ไม่ต้องพูด
ไม่ใช่จะ
ไม่ต้องพูด
กูจะบอก
ไม่ต้องพูด
เอเคลียร์เอง
ไปทำอย่างนี้พี่โอ๊ต
ไม่ต้องพูด
เอ้ยอะไร
ไม่ต้องพูด
เฮ้ย ไอ้ที่หมายหัวหน้าน่ะ
หัวหน้าเหรอ
เออ
โหลืมตัวไปหน่อย
แต่ถีบไปนี่ไม่ได้อยู่กันเลยนะมึงอะ
นี่เดี๋ยวโอ้โหนี่เขียน โอ้โหชักดั้งนี่เป็นร่องตูด <laughs> เข้มมากวันนี้โชว์รักแท้งแต่งหน้า
ร้องไปเร็วๆ
ร้านในเกิง ร้องไปลูก
ตลกออกแล้วนะเจ๊ นี่แหละลิเก กระจอกหนูฝากไว้ เอากันในสง กลืบใจ
โอ้ย บ้านสีชมพูก็เชียร์อยู่
งานทั้งที่ อย่าเพิ่งหนีหน้านายมาชมหญิงชายอย่างฉัน ลูกกบเล่นดีกันนะแม่ ติดต่อรักแท้มาชม
ไอ้เหี้ย ไอ้ชิบหายจะโดนไล่ออกนะมึงอ่ะ
เดี๋ยว
มึงต้องหาลูกกบเพราะลูกกบเข้ามา
เดี๋ยวเธอเดี๋ยวเธอ ให้หาลูกกบแล้วเอารักแท้มารับเชิญ
ให้รับเชิญ
เออ
ไอ้เฮียลูกกบช่วงนี้ไม่มีงาน
เฮ้ยเม
อ้าวแล้วน้องเอเขาไม่มีงานอ่ะ
ไอ้เฮียไปอยู่วิกยังดีกว่างานอีก
แรงมาก
มึงมึงถามว่าเขาเอามึงหรือเปล่า
ช่วงนี้ช็อตด้วยเฮีย
ไอ้เหี้ยเขียนคิ้วไปหลังองศาเลยมึงเนี่ย
แล้วมึงยังไงอ้นร้องเปล่า
โอ้มาก อะไรนะ
ร้องไหม
แม่เขาขอเพลงมา
ขอเพลงเหรอ
เมื่อกี้แม่เขาให้รางวัลบอกว่าร้องก่อนกันมาเยอะแล้วไม่มีใครร้องเพลงให้แม่ฟังเลย
เออ
เขาบอกร้องเพลงเสียน้ำตาที่คาเฟ่ได้ไหมถ้าร้องได้เดี๋ยวให้พันหนึ่ง
สีน้ำตาที่คาเฟ่
ใช่เขาบอกร้อง
ร้องร้องคนเดียวเหรอ
เอ้ยหมดเลยเนี่ยสี่คนเนี่ย
สี่คน
คนละพันเขาบอก
คนละพันเลยเหรอหัวหน้าร้องได้ป่ะ
ใช่
ได้ได้ถ้าหนึ่งพันนะร้องได้เลย
ได้ป่ะเอได้ป่ะ
ได้
ได้
ไอ้ไอ้โอ๊ตได้ไหม
ได้
ได้คนละ
อ่ะงั้นมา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 
ได้ได้ได้
ระนาดจัดมา
ขออนุญาตนะแม่นะ
เสียงปรบมือดังๆหน่อยครับ ให้กับเจ้าของรางวัลที่มอบให้กับพวกเราคนละพันนะครับผม เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนได้ดิ้นรนหางาน
ได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ฉัน เป็นโอ้
เฮ้ยไอ้จิ๊บหายไอ้อายมึงตีต้นตีอะไรของมึงเนี่ยโอ้โหพรุ่งนี้มีลิเกต่อกันมึงบ้าเปล่าเนี่ย
เออ
ไอ้ควายตีดีๆหน่อยมันต่ำไปอ้นมาร้องไม่ได้เอาสูงกว่านี้หน่อย
สูงสูงเลย
เออ
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนได้ดิ้นรนหางาน
ได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
ฉัน เป็นโอ้
เอ้ยนี่กัดเลย
โอ้ย
เดี๋ยวมาเปลี่ยนวงเลยอีกทิพหาย
เออ
เดี๋ยว
โอ
เดี๋ยวมาเอาวงนู้นมาตีแม่มเลยเดี๋ยว
้ เออ
ไอ้หน้าเหี้ยมันต่ำไปเนี่ยมึงเดี๋ยวเขาเขาวิดีโออยู่เนี่ยมึงเห็นมั้ยเนี่ย
เออ
ลิเกดูลิเก เหนือนพรัตน์เขามายืนดูเลยไอ้ชิบหาย มึงตีให้มันสูงกว่านี้หน่อยอ้นมันต่ำไป
เออ
สูงสูง
สูงเลยลงยอเลย
เรารักกัน อยู่ด้วยกันสองคน
เพราะความจนได้ ที่ล้น
เราได้งานเด่นเป็นนักร้องอยู่ห้องอาหาร
เฉันเงินตินต้องก็มาโอ้
โอ้ย
ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วเงี้ย
ไม่ได้
เออ
ไม่ได้เสียง
ไม่ได้เนื้อ
ไอ้เหี้ย กูก็จะจะเบงแทบตาย
ก็เอาต่ำๆกบเกลื่อนไป
ไม่ต้องแล้ว
เอาแล้ว
แม่พันหนึ่งไม่เอาแม่เก็บไปเลยไม่เอา
ไม่เอาเงิน
ไม่เอาแล้วเหรอเผื่อแม่ที่ว่าเขาจะใจอ่อนให้เรา
ไม่ต่อไอ้เหี้ย จะเอาให้ได้เลยชิบหาย
ยังมีแถมด้วยเผื่อแม่ที่ว่าเขาจะเมตตาใช่ไหม
เออเข้ารู
เข้าเรื่อง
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 ทุกวันนี้เราเป็นเด็กวัดเขาเปรียบว่าเป็นเด็กวัดเด็กวานอนศาลาห่มผ้าผีไม่มีหมาฉันเองไพวัน ก็มีความสุขถึงแม้ว่าจะอยู่ในวัดในวาก็แล้วแต่
ถูก
มีเพื่อนเพื่อนของเราเนี่ย สนธยา
สนธยา
เป็นคนมีฐานะที่ดี พ่อแม่พี่น้องก็ทำงานราชการ
ใช่
เนี่ยเขามาคุยกับพวกกูไก่อ้นเนี่ย
ว่า
บอกว่าบ้านมันเนี่ยใหญ่โตมโหฬารเป็นคน
ว่าไง
โอ้โห
ร่ำรวยพี่มันเป็นพญา
กูว่าเพื่อนมึงนะขี้คุย ชิบหายถ้ามันรวยจริงมันจะมาอยู่วัดทำไมวะ
อืม เขาอยากมาศึกษาวิชาไงหลวงตาท่านเก่งทั้งยุทธศาสตร์แล้วก็ในเรื่องของตำราอาคม
มันรวยไม่จริงหรอกถ้ารวยจริงมันไปเรียนนู่นแล้วเมืองนอกแล้วมันมาเรียนในวัดทำไมชิบหายให้มันจนคนจนอย่างเราเนี่ย
เออ มันบอกว่ามันรวยมันรู้แต่มาอยู่วัดกับพวกเรา
เออ
เฮ้ยจิบหาย
วัดไม่จริงหรอก
แล้ววันนี้มันต้องมาแล้วด้วยทำไมมันไม่มาสักทีวะ
เออดิ
ช้าแล้วด้วย
เมื่อคืนฝันไม่ดีด้วย
ฝันว่าไง
ฝันว่าหมาเข้าวัด
เฮ้ย ไอ้เหี้ยช็อตด้วย
วู้
เอ้า
วู้
มึงจะฮู้จะเพี้ยอะไรเข้ามาได้ชิบหายเพื่อนกัน เฮ้ยมันคนอื่นไปได้ ว่าไงไอ้ไอ้สนธยา
อ้าวเพื่อนไพวันกำลังนั่งบ่นอะไรกันอยู่นะฮะ
สนธยา ก็ยังบ่นว่าทุกวันนี้ฉันดีใจนะที่สนธยาเนี่ยเป็นลูกพระน้ำพญามียศถาบรรดาศักดิ์ก็ยังไม่ถือเนื้อถือตัวให้ฉันไพวันเนี่ย ได้เป็นเพื่อนทั้งที่ฉันเป็นคนจนต่ำต้อยบ้านช่องก็มีพ่อแม่ฉันก็ไม่มี
อย่าคิดมากเลยเพื่อนถึงไงก็แล้วแต่เราทั้งหมดเนี่ยเป็นเพื่อนกันเป็นศิษย์ร่วมสำนักดาบเดียวกันข้าน่ะไม่ถือยศถือตัวหรอกนะ
ต้องสัญญากันนะว่าจะไม่ทิ้งกันน่ะ
เออถึงยังไงก็แล้วแต่ขอสัญญากันแล้วกัน
เอ้ยเดี๋ยวก่อน กูถามอะไรหน่อยเพื่อน
ว่าไงเพื่อน
ไอ้อ้นมันแปลกใจ
เออ
ว่า
กูกับไอ้อ้นคุยกันเดี๋ยวบอกว่าพี่มึงเป็นพญา จริงหรือเปล่าวะ
จริงดิ
พญานาควะเนี่ยพี่
คนเฮียอะไรไปวุดดินล่ะ
ไม่ใช่
พญานาคเฮียอยู่ดินอยู่ในน้ำเหรอไอ้เฮียจะพูดเฮียอะไรก็
นั่งลงก่อนเพื่อน
พูดแม่งไปหมดมึงเนี่ย
เอเอพอ
นั่งลงก่อนเพื่อนนะ
พี่เป็นพญาจริงเหรอ
พี่กูเป็นทหาร
อ้าวอย่างนั้นเมื่อวานกูก็เห็นพี่มึงตอนเย็นอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมวะ
พี่มึงมาจิกหมาเน่าแดกอยู่หลังวัดเหรอ พญาป่ะ
แล้วพญาแล้ง
นั่นมันพญาแร้ง
อ๋อเหรอ